สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่บนชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสาร รถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง สถานีทุ่งสองห้อง ด้านล่างก็เป็นสวนสาธารณะเปิดใหม่ โดยมีพื้นที่ติดสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดง แล้วก็ติดคลองเปรมประชากร คลิปนี้ผมจะพามาเดินดู สวนเปรมประชาวนารักษ์ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ ริมคลองเปรมประชากรสวนเปรมประชาวนารักษ์ก็ตั้งอยู่ริมถนนกำแพงเพชรหก ในพื้นที่เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร และในวันที่ เจ็ดถึงเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ก็จะมีการจัดงานมหัศจรรย์เปรมประชาวนารักษ์ในเวลา สิบห้านาฬิกา ไปจนถึง ยี่สิบนาฬิกา พบกับกิจกรรมมากมาย อย่างเช่นการแสดงน้ำพุ งานศิลปะดนตรีนักร้อง ศิลปินดัง งานแสดงละครเพลง ร้านค้า แล้วก็ล่องเรือชมคลองเปรม ก็อย่าลืมนะครับ มีเวลาว่างก็มาพบกันได้ ในวันที่ เจ็ดถึงเก้า กุมภาพันธ์ ก็จัดงานทั้งหมด สาม วันนะครับ เวลา สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาบริษัท ปตท.จำกัด ได้ร่วมพัฒนาพื้นที่ถนนกำแพงเพชรหก แนวขนานคลองเปรมประชากร เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร โดยได้จัดสรรพื้นที่จำนวน สิบ ไร่ ซึ่งจากเดิมพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่า ก็นำมาออกแบบจัดสร้างเป็นสวนสาธารณะ โดยใช้เวลาประมาณ ห้า เดือนเศษ ตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็โดยความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ภายใต้กรอบ สาม ด้านคือ หนึ่ง เพื่อสืบสานโดยการอนุรักษ์พันไม้ เกียรติประวัติและพันไม้ดั้งเดิมของกรุงเทพมหานคร อย่างเช่นต้นไทรย้อย เคียงคู่ต้นโพขนาดใหญ่ใจกลางสวน และพันไม้พื้นถิ่น อาทิเช่น ตะเคียนทอง สอง เพื่อรักษาสมดุลระบบนิเวศเมืองในภาพรวม โดยการผสมผสานพันไม้หลากหลายชนิด สาม เพื่อต่อยอดพื้นที่สีเขียวให้คนเมือง ยกระดับสวนสาธารณะ พื้นที่นิเวศบริการ ทั้งเป็นแหล่งพักผ่อน นันทนาการ สถานที่ศึกษาเรียนรู้วิถีชีวิต รวมถึงเป็นจุดเชื่อมโยงระบบขนส่งมวลชน พื้นที่สร้างสรรค์ เพื่อเชื่อมโยงวิถีชุมชนโดยรอบ และมีเส้นทางสัญจรที่เชื่อมต่อระบบล้อรางและเรือ ภายในสวนเปรมประชาวนารักษ์ประกอบไปด้วยสวนสาธารณะ อาคารนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ และท่าเรือ เพื่อเป็นจุดเชื่อมทางสัญจร โดยมีต้นไม้ดั้งเดิมขนาดใหญ่ขึ้นอยู่กลางพื้นที่โครงการ ต้นไม้ดั้งเดิมในพื้นที่เปรียบเสมือนตัวแทนในการเล่าเรื่องราวผ่านกาลเวลาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และต้นไม้เพื่อส่งเสริมสิ่งแวดล้อมให้อากาศบริสุทธิ์ก็ประกอบด้วยไม้ยืนต้น สามสิบเก้า สายพันธุ์ รวมจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสอง ต้น และไม้พุ่ม สิบเก้า สายพันธุ์ไฮไลท์สำคัญก็คืออาคารนิทรรศการชนวิถีธีรพัฒน์ ก็เป็นการจัดนิทรรศการเพื่อเผยแพร่โครงการพระราชดำริในการสืบสานรักษาต่อยอดการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตด้านนี้ก็เป็นฝั่งริมคลองเปรมประชากรนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็ยังมีบ้านนะครับที่ปลูกอาศัยอยู่ริมคลอง ในอนาคตนะครับก็จะต้องรื้อถอนออกไปนะสำหรับบ้านที่ลุกล้ำริมคลองเปรมประชากรขณะนี้นะครับทางภาครัฐก็กำลังเร่งนะครับรื้อถอนบ้านที่ลุกล้ำริมคลองแล้วก็สร้างเขื่อนสร้างบ้านหลังใหม่ให้ชาวชุมชน ตรงนี้เขากั้นรั้วนะครับสูงมากเลยนะประมาณสามเมตรกว่าได้ ก็เป็นพื้นที่ภายในสวน ตรงข้ามผมนะครับก็เป็นบริเวณลานจอดรถนะ มีการกั้นรั้วนะครับ สำหรับค่าจอดรถที่เข้ามาในสวนแห่งนี้นะครับ สำหรับรถยนต์นะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์อยู่ที่ สิบห้า บาทต่อชั่วโมง โดยภายในสวนก็อนุรักษ์ต้นไม้ใหญ่ๆนะครับที่เป็นต้นไม้ดั้งเดิมนะที่ขึ้นอยู่ก่อนนะครับเมื่อก่อนสวนแห่งนี้ก็จะเป็นที่รกร้าง ทางกลุ่มปตท.ก็เข้ามาดำเนินการนะครับปรับปรุงทำเป็นสวนสาธารณะให้ชุมชนนะครับได้มาออกกำลังกาย มาพักผ่อนมาเดินเล่น หรือมาศึกษา บริเวณนี้ก็จะมีทางวิ่งนะครับทางวิ่งสำหรับออกกำลังกาย ตัวพื้นที่ของสวนเปรมประชาวนารักษ์นะครับ ก็จะติดรถไฟฟ้าสายสีแดงการเดินทางมาก็จะสะดวกนะ ก็ยังมีรถประจำทางนะครับที่วิ่งไปวิ่งมานะหลายสายนะอย่างเช่น สายห้าศูนย์หนึ่งนะครับ ที่วิ่งมาจากแถวอนุสาวรีย์นะไปธรรมศาสตร์นะครับก็จะผ่านจุดนี้ สะดวกที่สุดก็คงเป็นรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง เพราะว่าตัวสถานีนะครับอยู่ติดกับพื้นที่ของสวนเปรมประชาวนารักษ์เลย ผมเดินทางมาก็เป็นช่วงเย็นเลยนะครับตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้ว มีโอกาสนะครับก็มาแวะเดินชมสวนกัน ก็วันที่เจ็ด ที่จะถึงนี้ ก็จะมีการจัดงานนะครับมหัศจรรย์เปรมประชาวนารักษ์ในเวลา สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ก็พบกับกิจกรรมมากมายนะครับการแสดงน้ำพุงานศิลปะดนตรีนักร้องงานแสดงละครเพลง แล้วก็จะมีร้านค้า พาล่องเรือนะครับชมคลองเปรมประชากร มีเวลาก็แวะเข้ามานะครับวันที่เจ็ดถึงวันที่เก้าก็จัดงานทั้งหมดสามวัน ก็เป็นบรรยากาศนะครับในสวนเปรมประชาวนารักษ์ สวนสาธารณะแห่งใหม่นะครับเพิ่งเปิดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง vnp มีเรื่องเล่าไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ